สวัสดีค่ะ แฟนๆช่องหมอลำมันม่วน วันนี้จะพาไปให้กำลังใจกลุ่มศิลปินคณะหมอลำวงต่างๆนะคะ ตอนนี้เจอพิษโควิด สามารถทำการแสดงได้ทำให้กลุ่มศิลปินต่างๆเหล่านี้ว่างงานไม่มีงานทำ บางคนก็มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด หากใครอยู่ใกล้แถวนั้น ช่วยกันอุดหนุนและให้กำลังใจศิลปินด้วยนะคะ ฝากแชร์ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆเหล่านี้ด้วยค่ะ คณะแรกนะคะ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อันนี้คือสูตรเด็ดของเพิ่นเลย
ใช่ครับ
ทีมงานแดนเซอร์นะคะ
อ่า
ออกมาตั้งบูธขายยำ ขายส้มตำ ก็มียำทะเล มียำชนิดต่างๆ
ยำบ้านดาว
ยำหมูยอ
ใช่แฟนคลับผู้ใดอยากสั่ง
ตั้งบูธแถวบ้านดาว
สั่งที่เบอร์โทรใดหรือติดตามแบบใด
และมีบริการส่งฟรีนะคะ ในแถวบ้านแพง
ติดตามที่
อ่า
สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร
เบอร์กดเบอร์โทรเลยครับเบอร์ศูนย์แปด
อ่า
สี่หนึ่งเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งครับบอสอ่ะ
ศูนย์แปดสี่หนึ่งเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งครับ รับส่งทั่วบันแพงครับ
โอ
<laughs> มีบริการส่งพร้อมครับ
้
มีมอเตอร์ไซค์ขี่ส่งหอดเฮียนพร้อมครับ
อืมอันนี้ก็คือยำมีอะไรบ้างส่วนผสม
ม
ของทะเล
ีกุ้งสดหอยแครงครับ มีหมูยอครับ แล้วก็มีเล็บมือนางครับ เป็นยำรวมครับผม
โอ้ยำรวมมิตรอืมลงทุนเบิดเท่าไรแล้วเนี่ย
ผมมาผมลงทุนเบิดบ่หลายเบิดนี่ผมลงทุนแค่สองพันบาท
เออลงทุนสองพันบาท
แม่นครับ แต่ว่าผมก็จะใช้แบบว่าถ้าสู้ขายเบิดอันนี้ปุ๊บผมก็จะ
ป้าคือลูกค้าหลายแต่ค่ะเขาคิวเลยป่ะค่ะ
คณะที่สองคณะเสียงอิสาน
ค่ะ
ทีมงานนักร้องนักแสดง
ให้เปิดน้ำจากร้านแน่
แดนเซอร์
<laughs> ให้เปิดน้ำจากร้านแน่ค่ะ
ได้ออกมาตั้งบูธขายของหน้าบ้านตองห้า
อันนี้ร้าน
ซึ่งเป็นทางผ่านสัญจรของพี่น้องชาวอุดร
ไส้กรอกวุ้นเส้นของพี่แปมนะคะ
หากใครอยู่ใกล้แถวนั้น แวะอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจศิลปินได้นะคะ
สิบบาทเหรอ ค่ะ หุยคือขายถูกแท้ได้กำไรอยู่บ่ค่ะ อันนี้สิบบาทค่ะ ไม่ละสิบบาท ค่ะ ขอให้ขายดีๆเด้อค่ะ พี่แปม แล้วก็ร้านอีหยังเนาะค่ะร้านต่อไปค่ะ เยี่ยมชมนะคะ ค่ะ อันนี้ สวัสดีค่ะ โคขุนย่างของพี่ทอฟฟี่ค่ะ ค่ะ สนับสนุนพี่ทอฟฟี่เนี่ยเด้อค่ะ ขายจังไดล่ะนี่ลูก
ขายไม่ละสิบบาทครับ
ฟ้าคือขายถูกแท้
เศรษฐกิจบ่ดีครับก็เลยขายถูกครับ
เออขายถือสมนาคุณค่ะ สมนาคุณเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะมาเยี่ยมส้มค่ะ สวัสดีค่ะอาร์ตี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูบาส ป้าด
หมูย่างของครูบาด้วยนะ
ค่ะ คอหมูย่างของครูบาสค่ะ
ไก่ป๊อปปูอัดครับ
ไหน
คณะที่สาม คณะระเบียบวาทศิลป์ โดยกล้วยเปรมกมล จะมีการขายลอตเตอรี่ให้กับกลุ่มศิลปินภายในวง หากแฟนคลับคนไหนสนใจ สามารถสั่งได้ที่เฟซของกล้วยเปรมกมลนะคะ ช่วยกันอุดหนุนและให้กำลังใจศิลปินค่ะ
จักกับบ่มันเป็นบ่มัน
ต้องมัน
หนูมันมีใบเดียว มันมีคู่เดียว
พระเอกต่อแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่
สี่สองสองสี่เอาหนึ่งเก่านะบอ
สองสี่
คือแต่ไหนคืออยากขายลอตเตอรี่ก็ว่า
ผู้อื่นขายมีแต่แนวกินแนวหยังเบิดแล้วเนาะ
เอา
มันสิซ้ำหมูเด้
มึงก็ขายแนวกินด้วยกันตัวนี้
กันนั่นล่ะมันสิซ้ำหมู
บอกมึงก็ขายแนวกินด้วยกันตัวนี้
แนวลอตเตอรี่ดิ
เออกินวันที่สิบหกกับกินวันที่หนึ่ง เอากันเห็นเลขว่าสอบซะได้ป่ะนี่ไปสอบ
คณะที่สี่นะคะ หมอลำใจเกินร้อย น้องแซกหมอลำใจเกินร้อย ก็จะมีการขายหอมแดงกระเทียมพริกสด และพริกแห้งจากทางศรีสะเกษนะคะ ใครเห็นรถผ่านไปแถวนั้นก็สามารถแวะอุดหนุนได้ พิกัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ปลาแห้งก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ
ปลาแห้งก็มีนะพี่น้องค่ะ
ปลาแห้งก็มีครับ
ซื้อกระเทียมบ่ โอ้ยทานกัน
เดี๋ยวนี้เขาก็ไปเฮ็ดปลาต่อครับ ขายของแล้ว
ไปตั้งไหนเนาะเนี่ย ปลาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นาด้วยนะครับ พ่อค้ารอเบอร์ลูกค้านะมัน อยู่นี่มันบ้านเขาก็เจ้าซื้อไว้หลายแล้วนะ มันบ่ค่อย
เจ้าเอาหลายแล้ว
แม่นเพราะว่ารถรถมันมาขายหลาย
แจ้งกัน
จะละ
อันนี้ติดกับอันนี้มาซื้อ
แต่ว่าเขามาขายแบบอย่างนี้ซื้อบ่ได้มาขายดูนะ
มาซอยกระเทียมเนี่ยฮะกับบักพริก เนี่ย มามามาซอยแน่นี่เอาอยู่แต่ละหลัง ตูดลงไปเรื่อยๆ มาขายให้ร้านดอกฮัมเบยก็ไปเที่ยวก็เรียกติดรถมานำ ไปหาตู้แล้วไปหาเฮียนพี่อันที่นั่ง เฮียนร้านค้านี่แหม่
คณะที่ห้า ประถมบันเทิงศิลป์ คุณแม่เนตรนภาพญาแล ได้เปิดร้านหมอลำลาบแซ่บ พิกัดอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ สำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้แถวนั้น สามารถแวะอุดหนุนได้นะคะ ทางช่องหมอลำมันม่วนก็ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มศิลปทุกวงทุกคณะและก็ทุกท่าน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า